เย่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 ไปกันเลย
มากันสองคนจริงๆคุณเคยเล่นเกมนี้ไหมฮะ
เคยนิดหนึ่ง
เฮ้ยตอนนั้นคุณก็เก่ง
ตึงตึงคุณได้ยินเพลงนี้ไหม
ไม่ไม่เคยได้ยินเพลงอะไร
เย่แล้วของที่เราสั่งอะ
ต้องรอมันมาครับต้องรอมันมา
ของที่เราสั่ง
ต้องรอต้องรอ
โอเค เย่วันแรก
เยี่ยม
ภารกิจแรกของคนเด็กใหม่กับหัวหน้างานนะครับ
ใช่ใช่ไหน internship คุณหันมาเลย คุณพนักงานฝึกงาน ดูด้วยผมแบบบอสผมเป็นบอส
แล้วไอ้นั่นเรามาที่ไหนอะ
เดี๋ยวก็สวยลงมาครับเดี๋ยวก็สวยจะลงมา
อันนั้นเหรอไอ้จุดแดงๆนั่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่จุดแดงๆมันพระอาทิตย์เปล่า
อ้าวเหรอ
อ่านี่เลยนี่เลยครับ
ดูดูคุณคุณดูคุณดู
อะไร
เราเคยเล่นอะไรแบบนี้ใน Roblox เลยเลย
ฮะ กดเอ้ยคลิกขวาสแกนนะคุณรู้เปล่า
โอเค วิคุณรอด้วยดิ
เอ้ยคุณไม่ต้องเป็นไม่ต้องกลัว เว็บแรกยังไม่เจออะไรหรอก ฮัลโหลคุณแปะคุณยังอยู่เปล่า คุณแปะครับ อะไรวะ หายไปไหน หายไปไหนของเขาวะ คุณแปะอยู่บนยานปะครับ ฮัลโหล เอาก็ไม่อยู่นี่หว่า ไปไหนวะ
อืมขึ้นมาคุณเรากระโดดลงบันไดแล้วมันร่วงไปในโซ่
เอา แล้วจะโดดลงทำไมเรา
ความรวดเร็วไง
เฮ้ยคุณสนแต่ความสะดวกสบายคุณไม่สนใจถึงประสิทธิภาพในการทำงานเลย จริงๆอ่ะมันจะสามารถเลือกดาวได้แต่ว่าเรามีเงินไม่พอนะเราก็จะไปดาวเดิมด้วยการกดซ้ำอีกรอบหนึ่ง
แล้วกุญแจเราต้องเก็บไว้เปิดอะไรไหมอ่ะ
มันเอาไว้เปิดประตูคุณ แบบว่าถ้าเราเข้าไปในข้างในอ่ะมันจะมีประตูที่ล็อกอยู่เราก็สามารถใช้กุญแจเนี่ยเปิดประตูที่ล็อกอยู่ได้
โอ
อ่า
้ หาสวิตช์ไม่เจอเรามองอะไรไม่เห็นเลย
คุณลองปรับที่ brightness ดู เฮ้ย เราจะลงนี่คือเอ่อลงรอบนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะอะไรคุณถืออะไรอ่ะ
ถือไฟไง
ถือเพื่อ
ไฟมันอยู่ตรงไหน
มันเป็นในนี่
เมื่อกี้กูเปิดไฟยังไง
มันเป็นระบบปรบมือครับคุณ
ใช่เหรอ
ใช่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  ลองลองปรบมือปรบมือแล้วมันจะมันจะดับ
มันขี้โม้ปะเนี่ย
ไหมลองปรบมือดู
ผมยังไง
ปรบปรบมือแบบปลดปรบมือออกไมค์เลยอ่ะ
ไม่เห็นโอ้โอ้เจ๋งว่ะ
จริงจริง ไป
ตบทีเดียวได้ไหม
ไม่ได้ ขี้เกียจเดี๋ยวไปปิดเปิดให้
โอเคโอเค มืดมากเลย
ใช่
ฝั่งเราอะ
มืดเหรอ
อะไรอ่ะเอ้ยเชี่ย โอ๊ยคุณคุณ
วิ่งเลย ไม่สนแล้วไอ้ตัวนั่นน่ะ
เออ คุณเรากำลังจะตาย
ทำไมอ่ะ อ้าว
เราโดน
เฮ้ยนี่นี่คุณมานี่คุณเดินตรงมาคุณเดินตามเสียงผมมาตามเสียงผมมา เดินตามเสียงผมมามานี่เปิดปิดประตูทำไมล่ะเปิดเอาออกมา เออแล้วก็เดินออกประตูตรงนี้เดินตรงตรงประตูใหญ่กด
อืม
E กด E กด E ชีวิตแค่โดนทำร้ายใช่ไหมใช่ไหมแล้วคุณไม่หนีให้ไหววะ
Terminal to route the autopilot to the company building.
ไม่เห็นปิดอ่ะคุณ
อะไรทำอะไร ทำอะไร
ไม่เห็นปิดเลย
ปิดอะไรอะไรปิด
ไฟไม่เห็นปิดเลย
อ่ะทำไมทำไมทำไม
คุณกดใช่ไหม
อ้าว
คุณหลอกเราเหรอ
เฮ้ยคุณเชื่อคุณเชื่อจริงเหรอ
คุณนะ แล้วไฟมันอยู่ไหนก่อน
แถวแถวบ้านผมไม่เรียกว่าซื่อนะครับไม่ได้ใส่ซื่อนะแถวบ้านเรียกว่าซื่อบื้อ
<laughs>
แต่คุณเชื่อเรื่องตบมือแล้วไฟดับจริงดิในแบบเนี้ย
นึกว่าเป็น
เอางี้นะครับเราขายของใหญ่ก่อนนะฮะ
ไปไปไป
ขายแค่นี้แหละ หมดละ เอ้ยไม่ต้องขายของเล็ก เก็บเก็บมาเลยเก็บออกมาเลยเก็บออกเลยไม่เราขายของใหญ่เราขายแค่ตามโควต้าไงจะได้เก็บไว้ขายตอนต่อไป
อ้าว ทำไมอ่ะ
นี่เป็นดาวดวงใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน จุกรูจุกรู ทางนี้
อะไรเสียงอะไร
เดินเลี้ยวไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร มันเป็นสปีชีส์ อี สิบเอ็ด อ่ะ อ๋อเดินตรงทางนู้น
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เดินมาเดินมา
มันจะกินเราไหม
ไม่กินไม่กินตัวนั้นไม่กิน
มันทำอะไรได้
มันพ่นพิษ
เนี่ย
เดินเลยเดินเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
เออ ไม่ทำอะไรเราเหรอ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำตัวนั้นไม่ทำ โอ้ยตัวน่ารักไม่ตัวน่ารัก
แค่พ่นพิษ
ใช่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 
พ่นพิษอย่างเดียว
อ๋อผิดทาง ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ในที่สุด
คุณบอกว่าในที่สุดเหรอ อ่ะไหนๆคุณก็จะกลับยานแล้วคุณก็เอาของเนี้ยไปเก็บไว้ที่ยานให้หมดเลย
เราเก็บได้แค่อันเดียว
ไม่คุณทิ้งของใหญ่ก่อนแล้วก็เก็บของเล็กแล้วก็ถือของใหญ่
นี่ไงก็เราเก็บมาได้แค่อันเดียวมันเก็บได้แล้วมันดอกฟู
แล้วคุณแล้วคุณทิ้งจอบมาทิ้งจอบมา
อุ้ย
ไหน เราได้ของมาค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะเนี่ย
คุณจะไปเอาเพิ่มหรือเปล่ามันกี่โมงแล้ว
คุณต้องไปเอา
ฮะ
คุณต่างหากที่ต้องไปเอา
อะไรนะ ทำไมคุณไปเจออะไรมา
ไม่บอก แต่ถ้าคุณไม่ไปคุณก็เกิดขึ้นกลางอะไรก็ได้นะ
เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลย
ได้ยินเสียงไหม